ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นี่ทางเข้าบ้านแม่นิ่ม นะ เข้าแยก มาเรื่อยๆ ตอนนี้เวลาตีห้ายี่สิบนาที นี่ทางเข้า ไป เรื่อยๆ ทางเข้าไปบ้านแม่นิ่ม ระหว่างทางเข้าดู ดู ในเมืองนี่อำเภอเมือง นี่มีฟักมีฟักด้วยนะ มีฟักด้วยอืม บ้านนี้เคยมีแมวตัวสีดำๆสมัยก่อนนะ ตอนนี้น่าจะโตแล้วกลายเป็นแมวเหงา <laughs> ได้ยินแมวเหงา เนี่ยฟัก นึกถึงแกงฟักเลยเนาะ ฟักแฟง แกงฟักอร่อย แม่บ้าน นี่เป็นบ้านแบบโบราณเลยเนาะ บ้านโบราณอยู่ในเมืองได้ไงเนาะ บ้านโบราณอยู่ในเมืองเนี่ย ฟัก น่ากินมากเลย นี่ค่ะทางเข้า ประมาณห้านาทีก็ถึงบ้านละ อืม แม่นิ่มวันนี้วัน ศุกร์ ก็จะต้องมา วันศุกร์ เนี่ยทางออก แล้วก็จะเจอซ้ายมือก็จะเป็น โลตัส โลตัสเล็ก โลตัสเหมือนมินิมาร์ท อืม คนยังไม่ค่อยมีเลยนะ อืม แม่นิ่มนั่งอยู่ในรถว่าจะไปซื้ออะไรที่โลตัสป่ะเดิน ออกไปตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอละ เออมันจะมีพวกผลไม้ขาย เออ ไอ้เงาร้องใหญ่เลยไม่เห็นตัว อืมนะ แต่แม่นิ่มก็ถึงบ้านแล้วนี่มี เนาะ แอบดู ลืมทิ้งอะไรไป ไม่ลืมทิ้งอืม อืม อืม ก็จะไป ด้านนี้ อืม มันจะมีอาคาร เป็นหอพัก หอพักอยู่ตรงนี้โอเคเลย ทางเข้าตอนนี้อำเภอเมืองเนาะ อืม ค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ